สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับชมรายการรักไม่รู้โรยนะคะ ดำเนินรายการที่คณะพยาบาลศาสตร์ วันนี้พบกับดิฉันนิตยาศรีบรม อาจารย์กลุ่มสาขาการพยาบาลเด็กค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากอาจารย์น้ำฝนแว่นแคว้นนะคะ เป็นอาจารย์กลุ่มสาขาการพยาบาลเด็กเช่นกันนะคะ จะมาพูดคุยกันในเรื่องของวิตามินซีดีอย่างไรนะคะ อาจารย์ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของวิตามินซีใช่ไหมคะ มันมีประโยชน์อย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ ก็วิตามินซีนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็คือวิตามินซีเนี่ยก็คือชื่อเต็มๆเขาก็คือกรดแอสคอร์บิกนะคะ เป็นวิตามินที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างขึ้นได้เองค่ะ
ค่ะ
ต้องได้จากการรับประทานอาหารเข้าไปนะคะ หลักๆก็คือเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระนะคะสารอนุมูลอิสระก็คือสารที่อ่าเกิดจากการสันดาปในร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้อ่าเป็นของเสียค่ะในร่างกายที่ทำให้เซลล์จะเสื่อมสภาพนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อ่าอันที่สองนะคะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันนะคะทำให้เซลล์แข็งแรงค่ะ โดยเฉพาะการทำให้เอ็นนะคะ แล้วก็เส้นใยต่างๆในร่างกายนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ
อืมค่ะ
อ่าอันที่สามนะคะช่วยป้องกันโรคต้อกระจกเนื่องจากว่าวิตามินซีเนี่ยช่วยปกป้องเซลล์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ช่วยปกป้องเลนส์ตาของเราด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
โดยทำให้อ่าลดการเป็นต้อกระจกเวลาที่เราสัมผัสพวกอ่าควันบุหรี่นะคะ รังสีอุลตราไวโอเลตต่างๆค่ะ
ค่ะ
อันที่สี่ก็คือบรรเทาความรุนแรงของการเป็นโรคหวัดนะคะก็คือถ้าทานวิตามินซีก็จะทำให้ระยะเวลาในการเป็นหวัดสั้นลงนะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ
เนื่องจากช่วยอ่าสร้างเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายค่ะ อันที่ห้าก็คือช่วยให้แผลหายเร็วขึ้นเนื่องจากช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันที่หกก็คือเพิ่มความต้านทานต่อโรคหัวใจนะคะ เนื่องจากทำให้เกิดความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะคะ
อืม ค่ะ
อันที่เจ็ดนะคะ เกี่ยวกับความงามเลยค่ะขาดไม่ได้ก็คือวิตามินซีนะคะ
ค่ะ
จะช่วยให้อ่าเนื่องจากเป็นสาร antioxidant ก็คือต้านอนุมูลอิสระนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เซลล์มีความยืดหยุ่นนะคะ ช่วยสร้างเสริมคอลลาเจน ทำให้เซลล์มีความเปล่งปลั่งเต่งตึงค่ะ อ่อนเยาว์ลงด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะประโยชน์หลักๆนะคะอันนี้
ฟะ โอ้ประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ ฟังแล้วเนี่ยวันนี้ต้องกลับไปซื้อวิตามินซีมาทานเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ แล้วอาจารย์ขาวิตามินซีเนี่ยมีแหล่งอาหารอะไรบ้างนะคะที่พบได้มากค่ะ
ค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะรับประทานวิตามินซีเนี่ยจากอาหารที่เราทานได้ทุกวันเนี่ยค่ะเช่นผักผลไม้
ค่ะ
กลุ่มพวกผลไม้ก็พวกฝรั่งนะคะ มีอ่ามะขามป้อมนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พวกผักก็จะเป็นพริกหวานกะหล่ำปี มะรุมมะนาว
อืม
มะเขือเทศ พวกนี้ก็จะมีวิตามินซีเยอะนะคะ
อ๋อ
ในเนื้อสัตว์ก็มีนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือแต่ว่ามีน้อยค่ะ แต่หลักๆนะคะอยู่ในผักและผลไม้
อืมค่ะ
อ่าเราควรรับประทานผักผลไม้ที่เป็นสดๆนะคะเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเขาจะ
สดๆนะคะค่ะ ถูกทำลาย
ถูกทำลายไปโดยความร้อนได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าลวกผักก็ควรจะลวกแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ทานเลย
อืมค่ะ
อย่า อย่าให้วิตามินซีสลายไปเพราะว่าการปรุงเนี่ยลดวิตามินซีไปเยอะเหมือนกัน
ก็คือ อืม ก็คือควรทานสด ๆ เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช
เนาะค่ะ
่
แล้วเราควรรับประทานอย่างไรบ้างคะ ขนาดที่เราต้องรับประทานน่ะค่ะ
ก็คือถ้าเราทานผักผลไม้เนี่ย ก็คือกินได้ตาม ตามปกติเลยนะคะ แต่ว่าบางท่านก็คือสะดวกในการที่จะไปซื้อ
ค่ะ
ซื้อเป็นเม็ดน่ะค่ะ
ค่ะ
ที่เป็นวิตามินซีที่เป็นสำเร็จรูปค่ะ
อ๋อ สำเร็จรูปค่ะ
ก็ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ก็รับประทาน เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน ผู้หญิงก็ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน อ่าหญิงตั้งครรภ์ก็
ค่ะ
แปดสิบห้า มิลลิกรัมต่อวัน
อืมค่ะ
โดยรวมแล้วไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราทานขนาดสูงเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัม มันจะมีผลข้างเคียงค่ะ ก็คือ
อืมค่ะ
ยิ่งถ้าทานตอนท้องว่างนะคะ จะทำให้ อ่า อาจจะมวนท้องได้นะคะ
อืมระคายเคืองใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะว่ามันเป็นกรดอะค่ะ
อืมค่ะ
ก็จะ อาจจะมีอาการคลื่นไส้ปวดท้องได้นะคะ
อืม
แล้วก็วิตามินซีเนี่ยขับออกทางปัสสาวะค่ะ ก็คือถ้าเกิด
ค่ะ
อ่า ปัสสาวะเป็นกรดหรือมีความเข้มข้นมากเนี่ย อาจจะทำให้เกิดนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้
อืมค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นก็มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ควรที่จะทานเยอะเกินไปนะคะ
ใช่ค่ะ
นะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองระบบทางเดินอาหาร เกิดนิ่วได้เลยนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมกับการรับประทานวิตามินซีบ้างคะ
วิตามินซีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์หลากหลายนะคะ แล้วก็ทำให้เราดูอ่อนเยาว์ ทำให้เรา อ่า หลีกเลี่ยงโรคภัยต่างๆได้ เพราะฉะนั้นก็คือหาผักผลไม้ที่มีวิตามินซีมากๆเนี่ยค่ะมารับประทาน ก็จะช่วยได้โดยที่เราไม่ต้องกินยาค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการรักไม่รู้โรยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์น้ำฝนแว้นแคว้นนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ แล้วก็มาให้ความรู้ประโยชน์ในเรื่องของวิตามินซีนะคะ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยนะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นนะคะ หรือสอบถามเราได้ที่ เฟซบุ๊ก นะคะ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันอาจารย์นิตยาศรีบรมและทีมงานนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ